หลวงพ่อปราโมทนะคะ บอกว่าการดูจิตเนี่ยเป็นทางปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุดนะคะ ที่จะทำให้บรรลุธรรม หรือว่าเป็นทางปฏิบัติที่ทำให้เราเห็นทุกข์หรือพ้นทุกข์ได้เร็วที่สุด หลวงปู่มั่นก็เคยพูดกับศิษย์เอาไว้เหมือนกันนะคะ ทุกคนบอกว่า ให้เราเนี่ยดูจิต ดูจิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่ากุศลธรรมหรือว่าอกุศลธรรมมันจะเกิดขึ้น ก็ตอนขั้นตอนของการดูจิต ถ้าเราควบคุมมันได้ อกุศลธรรมก็ไม่เกิด หรือว่าอกุศลก็ไม่เกิดนะคะ แต่ถ้าดูจิตไม่ได้ ก็ให้ไปดูกาย ดูกายยังไม่ได้อีก ก็ให้ไปทำสมาธิ ทำสมถะนะคะ ซึ่งหลวงปู่มั่นบอกว่าถ้าใครอินทรีย์ยังไม่ถึงในเรื่องของการดูจิตเนี่ย ก็ให้ฝึกจากการดูกายไปก่อนก็ได้นะคะ ดูกายในที่นี้เนี่ยเดียเชื่อว่าหลายคนนะใช้วิธีนี้กันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรู้สึกว่าโอ้โหหรออินทรีย์เรามันอ่อนขนาดนั้นเลยหรอเราถึงยังไปดูจิตไม่ได้ มันค่อยๆก่อนได้เลยนะคะ ดูกายเนี่ยก็คือดูว่าแขนขานั่งอยู่ตรงนี้ นั่งท่าไหนมืออยู่ตรงไหนรู้สึกถึงตัวเราอยู่ตรงนี้ หรือบางคนก็จะไปกำหนดกับลมหายใจ อะไรแบบนี้มันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการปฏิบัติขั้นต้นที่เดียเองอ่ะก็ใช้เหมือนกันคือช่วงไหนที่เดียจิตฟุ้งซ่านมากๆอะค่ะ เดียก็ใช้วิธีการดูกาย เพราะว่าดูจิตเนี่ยมันยังยากอยู่ มันยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ฟุ้งซ่านของตัวเองได้อะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราไปฝืนไปอะไรมันมากๆอะ มันจะยิ่งเดียจะเดียจะรู้สึกว่ามันจะยิ่งมันจะค่อนข้างแย่ แล้วมันจะทำให้เราเหมือนฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิม ก็เลยใช้วิธีถอยออกมาดูกายดูแขนขานั่งอยู่ตรงนี้ ถ้าเดียออกกำลังกายเดียก็ดูว่าเท้าเดียวิ่งยังไงหรือบางทีนั่งอยู่เฉยๆก็ดูลมหายใจของตัวเอง พอจิตเราเริ่มนิ่ง เราเริ่มมีสมาธิ เราเริ่มสงบลงแล้วอะค่ะ เดียถึงจะกลับมาดูจิต แล้วก็ค่อยดับ ดับอารมณ์ต่างๆ ซึ่งหลายคนก็อาจจะมีวิธีหรือว่าจริตที่แตกต่างกันในการปฏิบัติก็ได้นะคะ เดียมาแชร์ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการของเดียในช่วงที่เดียเนี่ยมีความฟุ้งซ่านมากๆเลย แล้วเดียไม่รู้จะทำยังไง เดียใช้วิธีนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่ดูจิตมาแล้ว อินทรีย์แบบโอ้โห เก่งมากๆแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้อนุโมทนาด้วยจริงๆกับทุกคนนะคะ